ตัดเลยไหม
พระเอกมาแล้วเหรอ <laughs> ว้าว ว้าวมากนะคะเปิดมาสีก็แบบโอ้โห ดูพี่ๆมาแล้วลงเมื่อตะกี้เลย กำลังอุ่นๆเลยนะคะสเวตเตอร์คอกลมใครชอบถามหา มาแล้ววันนี้นะคะสั่งกันได้เลย เอาไปราคาเดิม 2,900 นะคะโอ้โหดูสีสิคะแม่ขาคุณแม่ดูสีตัวนี้สวยจังเลยใหม่กริบ
โอ้ใหม่กิฟเลยว่ะ
เบอร์หนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวปรับกล้องให้ ราคาเดิม 2,900 ใครเอารีวิวส่งฟรีเช่นเดิมเป็นสเวตเตอร์คอกลมนะคะรุ่นนี้จะไม่มีหมวกนะ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ เด็กนักเรียนนะเนาะชอบใส่ ใครจะเอานะโอ้โห
H&M
45 โลรุ่นนี้จะอยู่ประมาณ120ตัวบวกลบนะคะ
โอ้ยฟูมาอย่างสวยเลยอ่ะ
เอาดิ
H&M
H&M ค่ะมีแบรนด์ให้ลุ้นทำราคาอุ๊ยปักนะตัวนี้สวย
งานปักนะแขน
พี่เบอร์หนึ่งนะอันนี้เบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์หนึ่งค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็สีสดนะคุณพี่นะ
พูม่าก็ปักครับ
ดูตัวนี้เป็นวินเทจ ดูสีใกล้ๆเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคืออย่างนี้นะ คือจะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> ผ้าเขาจะแบบกริบนิดนึงนะคะ
เนี่ยพูม่า
พูม่าโอ้โห big logo เลยนะคะตัวนี้
แน่นแน่นแน่น
เบนยืมโทรศัพท์เบนเปิดหน่อย มีทั้งสีพื้นแล้วก็มีลายเอ้าขึ้นละ
บานาน่า
F รีวิวพี่วิไลวัน
ไว้จ้า
<laughs> พี่วิไลวันขึ้นก่อนนะคะพี่อมพรพี่อมพรไม่ทันพี่อมพรรับลูกใหม่ได้นะ
เอาพูม่าอีกตัวหนึ่ง
ของลงเมื่อตะกี้รอบนี้ได้มาไม่ได้เยอะแยะอะไร20กว่าลูกพูม่าตัวที่2ตายแล้วพี่วิไลวันลูกค้า ประจำของเราพอ F ปุ๊บก็มาเลยรัวๆเฮ้ย
อาดิดาส
อะไรเนี่ย อาดิดาสพูม่าติด2ตัวนะคะแล้วก็อาดิดาสเนาะ มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบพี่ๆออกน้อยออกมากเนี่ยแล้วแต่กระสอบนะพี่ๆต้องเอาไปลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ
H&M
นี่สีพื้นๆก็มีบางคนอยากได้สีพื้นล้วนนะ ไม่มีนะ กระสอบคะกันนะคะดูให้ดูใครชอบ อันนี้คือสภาพเบอร์หนึ่งจะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้เด้อทุกคน เราไลฟ์แบบเงียบๆนะวันนี้
H&M
H&M ตัวที่2กระสอบนี้นะคะ H&M 2ตัว Puma 2ตัว Adidas ไปแล้วนะคะพี่ๆใครเอาแบรนด์ไปขายแยกทำราคาก็กรุบกริบนิดนึงนะคะแต่ใครขายราคาเดียวกองราคาเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะต้นทุนไม่แพง
น่ารักเลย
งานปัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เงียบเนี่ยไร้เสียงเพลง
ไม่มีเพลงอ่ะมีหมวกติดมาตัวหนึ่ง
ดีเจไม่ทำงานอ่ะ
วันนี้ไม่มีเพลงให้ฟังเลย ไม่ต้องฟังเพลงนะคะ <laughs> ดูผ้าก่อนเนาะ ก็จะมีทั้งเป็นผ่าหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็มีสวมหัวเลย <laughs> พี่วันนี้สาไม่ทัน พี่เอาลูกใหม่ไปไงลงเมื่อกี้เอง20 กว่าลูก
เอาลูกใหม่เป็นลุ้นมัน
คือคนถามกันมาเยอะอยากให้รีวิวเยอะแต่คือของมัน ไม่มีให้รีวิวนะคะแต่วันนี้มันเพิ่งมา ก็เลยเปิดให้ได้เนาะ
ตัวนี้
แชมเปี้ยนนะคะตัวนี้
งานเก่านะ
ดู
ป้ายเก่า
แชมเปี้ยน
ป้ายงานเก่า
เนี่ยมีทั้งสีพื้นมีลายคะกันนะคะ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเหมือนเดิม รับหนึ่งพี่สุนันทาทัก inbox เลยนะคะใครจะรับรีบทักเลยมาแค่20กว่าลูกไอมารวย เบอร์หนึ่งค่อนข้างดีสภาพจะค่อนข้าง กริบนิดนึงนะคะเปอร์เซ็นต์เสียมีเหมือนกันทุกเบอร์ แต่มีไม่เยอะนะคุณพี่นะ
เรียกแมวเรียกดี
อันนี้นี่แจ
เรียกคุณ เรียกไอ
นสปอร์ตแจนสปอร์ต
ต้องเรียกคุณด้วยนะห้ามเรียกไอ
ใช่ คนเรียกไอ
อันนี้เป็นปักนะ
คุณแมว
สวยๆเลย
เนี่ยเขาไปแยกทำราคานะแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ย
แอลลีมาได้ไง
ลีเหรอ
ลี
มีฮูดเปิดไปเมื่อกี้เองคุณพี่อมรรัตน์ลีตัวนี้ลี เอามาแล้วอ๋อเอามาแล้วเอาไปแล้วเมื่อกี้พี่เอาคอกลมนี่ว่ะลืม สวัสดีพี่ๆ80กว่าคนนะคะ รีวิวคอกลมตัวนี้แก๊ปค่ะสเวตเตอร์คอกลมรุ่นนี้นะคะเป็นเบอร์1ราคา 2,900 บาทนะคะพี่ๆส่วนสเวตเตอร์ hood เปิดไปคลิปก่อนหน้านี้ลูกค้าเลื่อนดูข้างบนเลยนะคะลูกรีวิวมีลูกค้ารับแล้วสามารถรับเป็นกระสอบใหม่ไปได้เลยนะคะ มอสซิโมก็มีจ้ะ
ใจเต็มตัวแล้ว ผมรักฟุ้งฟิ้ง
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนี่ตัวนี้สวยดูดิ ให้ดูเนื้องานใกล้ๆเลยนะคะนี่เบอร์1ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ อุ้ย มารวย โอ้โห
เบนซ์บอกว่าไงคุณ
คุณมารวยเหรอ
คุณมารวย
คุณมารวยจะเจอฝ่ามืออรหันต์นะ
พ่อ มันบอกให้เรียกอย่างนี้
คุณมาลีมาลี ไอตัวนี้ชื่อมาลีนะไอตัวสกุลอะ ได้ป่าวะ
มาลี
มาลีไหม งานดีงานดีพี่ๆสั่งกันได้เลย ของเพิ่งลงเมื่อตะกี้เลยนะคะลงสดๆก็เอามาเปิดให้เลยนะคะ45โลลูกหนึ่งประมาณ120ตัวบวกลบนะจ๊ะ กระสอบเป็นกระสอบน้ำหนัก45โลเด้อ
อะไรซีเคอ่ะ
นะ CK CK
เห็นแล้วนี่
CK นะคะมีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะพี่ๆเอาไปทำราคากันได้
แผงต่อใหม่หมดเลยสวยมาก
ชายหญิงมีนี่ผู้หญิง love love งานดีนะคะงานค่อนข้างโอเคเลย โอ้รักลูกจริงๆนะ
แย่กันเยอะ
นี่อย่างเงี้ยเขาเอาไปแยกทำราคานะเขาเรียกว่าหัวผ้านะ เห็นไหม บางคนขายตัวละ120เห็นใน Facebook เขาขายกัน ต้นทุนไม่แพงพี่ต้นทุนประมาณ20กว่าบาทเองนะคะจะเอาไปขายเท่าไหร่ก็ได้กำไรอยู่แล้ว
แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเนาะขาย่ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช แล้วแต่ความสามารถต้นทุน20กว่าบาทอยากขายเท่าไหร่ได้หมดนะคะสภาพดีแบบนี้นะคะ
อืม
ใครสนใจรีบสั่งกันเข้ามาได้เลย
ฟังเสียงแมวไปก่อนไม่มีเสียงเพลง
<laughs> ใครโอนไวใครโอนเก่งโอนวันนี้ส่งรอบวันนี้เด้อ
เอานี่มาเปล่ายูดสายอ่ะ
ฮะ
ลืม
สายอะไรวะ ของพี่เจนเหรอ
เอามาซ่อมลำโพงไหม
อ๋ออุ้ยตัวนี้น่ารักน้องเหมียวน่ารักมากเลยเหมือนเหมียวที่ร้านเราเลย น้องเหมียว
เหมียวเสร็จของเล็กกวางไป
มาพี่เขามาละ
มาแล้ว
โอ้ย อุ้ยตัวนี้สวยกวางตัวนี้สวยนะนี่ เอา มุดเข้ามา มาอีกแล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกวินเทจเขาจะไปขายทำราคากันเห็นปะคอมันจะเป็นแบบเนี้ย บางคนแคปรูปแบบนี้มา
Forever
อยากได้แต่แบบนี้ล้วนๆทั้งกระสอบเขาเรียกหัวผ้ามันจะไม่มีนะคะไม่มีแบบนี้ทั้งกระสอบนะ กระสอบจะคะกันมาลูกค้าต้องเอาไปลุ้นหัวลุ้นหางเอาเองนะคะ โอ้ไปถึงไหนแล้วนี่คุณพี่ เกือบถึงบ้านกลับมาแล้วใหม่เลยจ้ะ เอาของให้ลูกค้าหน่อย นี่สวยปะตัวนี้ปักแบบนี้ดูผ้านางดิ โอ้โห ไอ้ลูกรีวิวเมื่อกี้อยู่ไหน
อะไรอ่ะ
ฮูดอะ
รีวิว
ฮูดรีวิวเมื่อกี้ให้พี่เขาหน่อย
ตัวเรียกเข้าไปแล้ว ลืมหมดตัวเลยลืมเลย
งานดีนะคะงานเบอร์หนึ่งพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะสั่งนะคะ ทัก inbox ได้เลย ใครอยากได้คอกลมแจ้งแอดมินไปเลยว่าสเวตเตอร์คอกลมใครอยากได้มีหมวกก็แจ้งได้เลยว่ามีหมวกนะคะ ทรงลุงไม่มีค่ะมีแต่ทรงเดิมลูกค้าต้องเอาไปแก้นะคะทรงลุงคืองานที่แก้แล้วนะคะคืองานที่เอากางเกงเวสปอยต์เนี่ยไปแก้
ทิ้ง
ทิ้ง มันกางเกงมาเดิมๆจะไม่ใช่ทรงลุงนะคะ พี่แพรพันรับหนึ่งลูกพี่แพรพันรบกวนทัก inbox หน่อยนะคะ ทัก inbox ได้เลยถ้าโอนเลยเดี๋ยวส่งให้เลยวันนี้
เซ็กซี่จัดเปิดหัวไหล่
ผู้หญิงใส่มีเซ็กซี่มีเซ็กซี่
เออ
นี่ ใครขยันเอาไปซักรีดนี่ใหม่เลยนะนี่ แชมเปี้ยนค่ะ
ถ่ายรูปมีมุก
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ดูเลยออกไปนี่เราดูด้วย
พี่เอบอกอะไรก็ เบนเนี่ยอะไรก็แมวนะ เจ๊ข้าวเจ๊ออกเป็นแมวนี่
เป็นทาสแมว
ทาสแมวทาสแมว รัดเซล
คนไม่รักไม่รู้หรอก
เท่าไหร่ 2,900 คุณพี่มีหมวกก็ 2,900 คอกลมก็ 29 มีหมวกก็ 29 ซื้อคู่กันลดให้อีก300
แต่ตอนที่เธอเขียนมาเป็นทาสนก
บาทนะคะใครอยากเอาไปขายคู่กันนะ บางคนก็ชอบมีหมวกบางคนก็ชอบไม่มีหมวกนะคะเอาไปขายคู่กันได้เลยซื้อคู่กันเนี่ยลดให้อีก300 บาทนะ ตัวนี้เอเวอร์ลาสค่ะเอเวอร์ลาส ก้มไปก้มมาก็
ปวดหลัง
หลังไปละ อายุ15แต่หลังไปแล้วเนี่ย
อะฮะ
พิง
อายุเท่าไหร่นะ
<laughs> อายุ15เองปีนี้
ที่เหลือไปฝากไอ้หมดนี่
หน้าไปละหน้าไปละ
ฝากโรงพยาบาลพี่
โรงพยาบาล
อายุ15ใครจะเชื่อ
อ๋อโรงพยาบาลที่พี่พาพี่ไปหาหมอเหรอ
รัสเซลรัสเซล <laughs> วอร์มเท่าไหร่วอร์มมีบ้ายดอกไม้เบอร์1 4,500นะจ๊ะ มีหมวกป้ายเขียวรีวิวไปเมื่อกี้คุณพี่ คลิปก่อนหน้านี้ค่ะเลื่อนดูได้นะ คลิปก่อนหน้านี้แป๊บเดียวเลย อุ้ยตัวนี้เหมือนอุ้ยตัวนี้สวยมากเบนซ์ เนี่ย มันเป็นทีมอะไรอ่ะ
นี่เนาะป้ายอย่างนี้นะ
อ๋อ NFL สวยมาก
ไอ้
ตัวนี้ก็สวยเช่นเดียวกัน
ไอ้เบนซ์มันทาสแมว
ลูกแมวของเรา <laughs> ลูกแมวของเรา รอรีวิวฮูดรีวิวไปแล้วเมื่อกี้นะ ต้องรอรอบเย็นนะคะ อ่ะโอเค เบนซ์เอาไป คีย์ยอดให้พี่เขาหน่อย27เราเลยจะให้ลูกค้าแคปจออ่ะ ใครสนใจแคปหน้าจอนี้นะคะแล้วทักหาแอดมินบอกว่าเอาแบบนี้1กระสอบนะคะส่วนใครจะเอามีฮูด มีใครสนใจแบบไหนก็สั่งแบบนั้นได้เลยหรือซื้อคู่กันก็ได้ยิ่งซื้อคู่กันยิ่งลดราคาเข้าไปอีกนะคะพี่ๆใครสนใจทัก inbox ได้เลยนะคะ